น้ำไหลเปลี่ยนใจปลา เงินตาและเวลา เปลี่ยนใจคน หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู สวยสวยน่างับยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ดูให้ถูกใจครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ ไม่รักแล้วจะไปรักใครครับ สวยๆโดนๆยามเย็นๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ หล่อโบราณเนื้อชินเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ สวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ น่าจะเป็นพระพุทธชินราชครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระเนื้อดินลงรักเก่าครับ น่าจะเลี่ยมจับ กรอบเงินกรอบทองครับ เจ้าของเดิมครับสวยๆเก่าๆเลยครับ200 บาทครับเช่า2องค์300 บาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ก้นอุครับ น่าจะเป็นวัดห้วยเขนครับ เนื้อเก่าๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่5ครับเป็นเหรียญหล่อครับ พระแม่นางกวักครับ ด้านหลังเป็นยันครับน่าจะเป็นเต่าครับ หล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณแม่นางกวักครับ กวักเงินกวักทองครับ กวักโชคกวักลาภครับ กวักรักมาหาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่6ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆนวลๆเลยครับ อยากได้อยากโดนโทรมาได้เลยครับ 080-953-6529 ครับ200 บาทก็เสียวได้ครับ รายการที่7ครับเป็นพระกุครับ พระกุเนื้อชินครับหล่อโบราณหลังลายผ้าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่8ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่9ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับด้านหลังเป็นยันครับ ใต้ฐานอุดกิ่งตอกโค้ดครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่11ครับ น่าจะเป็นหลวงปู่สุขครับ เนื้อผงเก่าครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ น่าศรัทธาครับ เก่าๆเลยครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เสกหัวปีเป็นกระต่ายครับ เสกใบมะขามเป็นต่อแตนครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่12ครับ เป็นพระรอดครับ พระรอดเนื้อดินครับเนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ เนื้อออกเนื้อมันปูเลยครับ มันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่13ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ ปืนแตกเสียนบาทครับ รายการที่14ครับเป็นพระขุนแผนครับ ขุนแผนอุ้มไก่ชนครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ หลวงปู่สวงหรือเปล่าครับ เทวดาเล่นดินครับ รายการที่15ครับเป็นเหรียญพระครูยานวิราชแดงครับ วัดเขามาไดอิฐครับหลังยันครับ เหรียญเนื้ออันปากก้าครับ รายการที่16ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่17ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาน่าจะเป็นเนื้อผงใบลานครับเลี่ยมกรอบเก่าครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อโลหะ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ ตามอายุกาลเวลาครับ ผ่านมาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่19ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่20ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินครับหลังยันครับ เสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ รายการที่21ครับเป็นพระกิ่งเก่าครับ ใต้ฐานตอกหมายเลขนัมเบอร์ด้วยครับ214ครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ ด้านหลังตอกโค้ดด้วยครับ รายการที่22ครับ เป็นพับปั๊มครับหลวงพ่อเงินครับตอกโค้ด1415ครับใต้ฐาน สวยๆคมๆหล่อๆล่ำๆเลยครับ หลวงพ่อเงินปี15ครับ ก้นกึ่งครับ รายการที่23ครับ เป็นพระเนื้อผงเก่าครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นปางนาคปกครับ รายการที่24ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่25ครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่ออุตตมะครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ วัดวังวิเวการามครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ หลวงพ่ออุตตมะครับ รายการที่26ครับ เป็นพระพุทธแกะครับน่าจะเป็น ขุนแผนครับนั่งกุมารทองครับ แกะเก่าครับ รายการที่27ครับ เป็นเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับด้านหลังจานยันนี่ครับ เนื้อโลหะเก่าครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่2เป็นเนื้อชินตะกั่วครับ สวยๆคมๆเลยครับตะกั่วค่ำๆเลยครับ เก่าๆได้ใจเลยครับ รายการที่28ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ สวยจนต้องเหลียวหลังเลยครับ น่ารักน่ามองครับ รายการที่29ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ รายการที่30ครับ เป็นพระ เนื้อผงคุกลักครับด้านหลังปั๊มครับ ปั๊มยันอักขระเลขยันครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่31ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นพิมพ์ปิดตาครับ ปิดตาหูกระต่ายครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่32ครับเป็นพระสมเด็จไกเซอร์ครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จเก่าๆเลยครับ เนื้อแห้งๆหนึกๆนุ่มๆเลยครับ สมเด็จเข่าบวงหรือเปล่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาทครับ องค์ที่2ครับ สมเด็จเก่าครับ รายการที่34ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับ2469ครับ ท่านอาจารย์กูลครับ หลังยันครับ รายการที่35ครับเป็นพระชัยวัฒน์ครับ ใต้ฐานน่าจะอุดผงครับ ผงเก่าครับ หรือจะเป็นชันโลงครับ เก่าๆเลยครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ รายการที่36ครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่37ครับ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะครับ สวยๆคมๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จแขนหักศอกครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ภูครับ วัดอินทาวาสครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่38ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ มีสององค์ครับ สวยๆเก่าๆโดนใจเลยครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ รายการที่39ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆพุนๆเลยครับ รายการที่40ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับเหรียญจอบครับ น่าจะเป็นพิมพ์หน้าแก่ครับ สวยๆโดนใจครับดูแล้วคลาสสิกครับ รายการที่41ครับเป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทิมครับหลังยันครับใต้ฐานจานยันครับ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ครับจังหวัดระยองฮิครับ รายการที่42ครับ เป็นพระกุเนื้อชินตะกั่วเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ มีสององค์ครับ พระกุครับ พระกุเนื้อชินเก่าครับ สวยงามอลังการงานสร้างเลยครับ200 บาทครับถูกเหมือนได้เปล่าครับ ราคาซื้อขนมครับ รายการที่43ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ สวยๆเก่าๆเลยครับมีสององค์ครับ นางพญาเนื้อดินครับ รายการที่44ครับเป็นพระหลวงพ่อทวดครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ มี2องค์ครับ หลวงพ่อทวดเหยี่ยมน้ำทะเลจืดครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่45ครับเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่46ครับเป็นพระเนื้อชินครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่47ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ มีเม็ดโกกวดเม็ดทรายครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่48ครับ น่าจะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อกวยครับ หลังยันหลวงพ่อกวยครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่49ครับเป็นเสือหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อบุญมีครับวัดเขาสมอคอนครับ จังหวัดลพบุรีครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับน่าจะเป็นพระกุครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ มาดูถาดที่2กันบ้างครับ สวยๆยาวๆจวดๆไปเลยครับ ไม่รักผมแล้วจะไปรักใครครับ200 บาทครับ ถาดที่2จะเป็นราคาพิเศษครับไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่1ครับเป็นเหรียญครับ น่าจะเป็นเหรียญอาจารย์นำครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับกรอบกันน้ำครับ เก่าๆมัวๆเลยครับ ผ่านการบูชามาครับ ผ่านศึกสงครามมาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่2ครับเป็นพระพุทธแกะเก่าครับ แตกลายงาเลยครับ พระพุทธแกะเก่าครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงครับ หลังพุทธกวักครับ หลังยันพุทธกวักครับ หลวงพ่อจงครับวัดหน้าต่างนอกครับ รายการที่4ครับเป็นพระชัยวัฒน์ครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่5ครับเป็นพระกุครับ หูยาลพบุรีครับเนื้อชินครับ หลังลายผ้าครับออกเนื้อชินเงินเลยครับ หูยาลพบุรีครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ น่ารักน่ามองครับ รายการที่6ครับเป็นปางลีลาเนื้อชินครับ เนื้อชินตะกั่วด้านหลังจานยันครับ เจาะรูคล้องครับน่าจะเป็นสมัยโบราณครับ รายการที่7ครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมครับ2469ครับ หลังยันครับวัดหลักสี่ครับ เหรียญเก่าครับดูเข้มขลังครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่8ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับ ที่ระลึก ในงานหล่อพระพุทธรูปครับหลังยันครับ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับชลบุรีครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญเสมา หลวงปู่เผือกครับ หลังพระพุทธครับ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสมุทรปราการครับ รายการสุดท้ายท้ายสุดครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับวัดหนังครับ หลังยันครับ สวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รักหมด ใจครับ ขอบคุณครับ